พอสมควรพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้น้ำยังน้ำจะเปิดใช่บ่คือน้ำฝนมายังอะ
น้ำพลแน่
น้ำฝนแน่
โดย
เออ คิดว่า
อย่าดื้อนั่งลงไว้
ยังเบิดกำลัง ถ้ามันแดดยังว่าออกไปตากแดดในบ่เฮิงดอกถ้ามองตากแดด
มันหนัก
ฮะ
มันหนัก
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเพียงเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะ อ่า V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็แวะเวียน กลับเข้ามา ทางหมู่บ้านหรือว่าทางบ้านทางเฮือนของน้องๆเนาะเพียงเนาะ อยู่หมู่บ้าน เขาอัน ลุงแก้วเนาะเพียงเนาะ เดะเข้ามาทางเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องไงเนาะ มานั่งอยู่นี่ เออเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเฮงอันเอาอัน อ่า ลังลงลังล้าน มากางไว้นี่บ้านนี่พี่น้อง มาเลยเข้ามาตั้งพีหลายมือละสามมือสี่มือเลยละพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในเบิ่งในชมนำกันเนาะเพียงเนาะ ประตูก็บ่เห็นปิดประตูประต่างเนาะพี่น้อง คือว่าอันนั้น เดี๋ยวจังที่เข้ามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เนาะ จะไปอัน หาเฮ็ดมีอยู่เพื่อนก็สิ สิมีแต่น้องไม้นี่แหละพี่น้อง แวะเวียนเข้ามา อยู่เพื่อนก็สิมีแต่ทาง น้องไม้นี่แหละ ทางนั้น เอ่อ โกโกโกเกอยู่ อยู่ทางนั้น นะ เออ เฮ้ย เฮ้ย สบายดี อยู่เพื่อนกับไผ
น้องเพ
เอาบ่ได้ไปดำนาบ่สามื้อ
มาได้ปะ
เอาแล้วบาด มือไปมือบ่เพิ่น
ลงมาไม่ตกนะ
มายังคือเอาที่นอนลงมาพี่บาด
ลงมาฉาก
มาซัก
โดย
คนน้อยเหี่ยวใช่
โดย
เออ อืม นิว ยังเงียใส่บอลอยู่ ฮะ เงียใส่บอลอยู่บ่ เจ้าพ่อนอนอยู่เพื่อนน้องจ้อยบ่คือเห็นเสื้อผ้าเราตาก
โดย
เออ น้องจ้อยนอนอยู่นาบ่
โดย บ่ได้มาสองสามมื้อละ
อ๋อ น้องจ้อยนะ
โดย
อืม บ่ได้เข้ามาสองสามมื้อแล้ว นั่งลงเนาะนั่งลง มันแห้งอยู่บ่
สามมื้อแหละ
สามมื้อยังบ่แห้ง
โดย
แล้วพึ่งไว้ในอันนี่มันบ่แหลนเมื่อวานนี่ฝนตกบนมือบ่ได้ตกบ่ทาง
ตก
ตกคือกัน
โดย
มื้อนี้ตกบ่
มื้อนี้ตกมื้อเช้านี้
ตกแต่เช้าพุ้น
โดย
อืม อืม ตกเลย เรานอนอยู่อยู่อยู่หน้าใดหน้าเราเองนี่บ่
บ่รู้
อืม หากบ่ได้เข้ามาช่องสามมื้อได้เนาะ
โดย
กลางคืนน่ะป้าพรมานอนอยู่นี้
โดย
อ้าวเฮือนลูกเพิ่นได้ซะ
บ่รู้ เมื่อคืนเห็นเลานอนอยู่นอกพู้นแหละ ดึกย้านเลาไปพู้น
โอ้ นอนอยู่วัน นอกเฮือนน้องจ้อยนี้
โดย
อืมยันว่าตอนดึกน่ะยันไปพุ่นอีกเนาะ
โดย
อืม เทื่อบางทีตอนดึกอาจเราอาจจะไปทางพุ่นพี่น้อง อาจจะไปนอนเฮือนน้องละ แต่ว่าน้องจ้อยน่ะบ่ได้อันนั้น เบิ่งสิหนีบเบิ่งอย่างนี้เบิ่งเบิ่งสิหนีบให้ลุงสิหนีบให้ อ่ะ เว้าบัดเว้าได้ไหม เว้าได้ไหม อยากเว้าหยัง <laughs> ช่วงได้พอนะ
ยัง
ยังบ่ช่วงอยู่
โดย
ผ้าบ่จ้อยเราตีแล้วเด้อบ่
ตั้งแต่พู้นเลาก็เมาอยู่
บ่ได้ตีเลย
โดย
เออ บ่จ้อยว่าให้เอาผ้ามาให้ในเด้อคำไปทางพุ่นว่า แสดงว่ายังบ่ได้ตีเนาะ นี่นี่ เอาไปยังหลายแท้ ฮะเว้าก่อน เฮาอยากไล่สิเว้าก่อน แล้ว ไปให้ไปเบิ่งที่นี่ให้ไหมให้แม่ไปซะเอาให้แม่ไปอืมยังบ่ฟื้นเลยตั้งแต่ตะกี้เนาะ
โดย
หนักหน่วงพอสมควรน้องเอ้ยอืมอันนี้น้ำยังน้ำจะเปิดใช่บ่คือน้ำฝนมายังอะ
น้ำพ่นแน่
น้ำฝนแน่
โดย
เออคิดว่าน้ำจะเปิด
อย่าดื้อนั่งลงไว้
ยังเบิดกำลังแต่มันแดดยังว่าออกไปตากแดดในบ่เฮิงดอกก็มองตากแดด
มันหนัก
ฮะ
มันหนัก
บายดีก่อนบายดีก่อน
สบายดีไหม
ไว้ บายดีก่อนคำอยากกินนมนะไว้
สบายดี
เอามาพี่มามาให้ลุงมามาพี่เออนั่งลงบัดนั่งลงนั่งลงระวังขะโลดลงพุ่นเด้อระวังขะโลดลงพุ่นเด้อน้องมัวแต่ขึ้นไปอืมมีแต่พึ่งอันนั้นพึ่งแดดพึ่งหยังกับอันนั้นดอกอันนี้เจ้าไปตบมันโดนมันนานแฮงยามมันบ่แม่นยามแดดบ่บ่ต้องเอาบ่ต้องเอา no ยังยังมีเตียงยังมีส่วนเตียงอยู่บ่เบื้อง
มี
เออยันว่าไหลลงคุณเลยอ้าวอ้าวอ้าว
นั่งลงไหม นั่งลงนั่งลง
คือบ่อันนั้นดอกมื้อนี้เนาะมันตื่นคือสิตื่นแต่เฮิงแล้วเนาะ
โดย
อืมมาพี่ไหมมาพี่เป็นมอนหินน่ะบ่ได้ออกมาเลย
โดย
จักได้กินข้าวได้กินหยังหรือบ่เนาะ
โดย
เออ
มาจอบเบิ่งนะมาเช้า
ฮะ
มาจอบเบิ่งมาเช้า
ได้กินอยู่บ่
บ่บ่ได้นั่งฮอดข้าว
มื้อหนึ่งเฮาข้าวน้องน้ำได้ซะ
น้องน้ำก็บ่ได้เห็นอยู่เรือนบ่ได้มาฮอดเรือน
บ่ได้มาเฮือนเลย
โดย
จักไปอยู่หน้าไผบ่จัก
บ่
อืม อืมๆๆ ก็อยู่นาไผบ่รู้เนาะ ก็แล้วแต่เราบ่เป็นหลักเป็นแหล่
แนวกดมันมาแนว
บ่นะ คือบ่อยู่นำพ่อตู้พู้ฮะ คือบ่อยู่นำพ่อตู้พู้นิว พอแห้งครับมันอั่นฝนตกเรื่อยแบบนี้ครับมันเผื่อมันสิได้ บ่ได้นอนง่ายโต เหี่ยวคุมื้อบ่
โดย
เออ
ก็ส่วนหลายกลางคืนเหี่ยวสิบ่นอนกลางวันแหละ ย่างออกเหี่ยวเอง
อืม เอา
โอ้
เอาอัน
จักหน่อย ตีนเห็นบ่
เอาอันนั้นเอาอัน สาดยาง ปูปูปูแล้วก็เอาอัน ผ้าแพรปกบัด ถ้ามันเหี่ยวก็ถือผ้าแพรแล้วก็ อ่ามันจั่งบ่ถูกที่นอนใหญ่ มันจั่งบ่ถูกเสื่อใหญ่แล้วมันสิบ่ได้อันนั้น เอาอัน ให้มันนอนเสื่อใหญ่แล้วมันเหี่ยวแล้วเด็กน้อยมันบ่ได้รู้จักได้ตอนคืนมันนอนหลับ นอนนี่ ตอนคืนนอนหลับบ่สิบ่รู้อิหยัง บัดข้าวน้ำได้ซะเอาใช้มากินบัด
ข้าวอันนั้นแหละยังอยู่
ฮะ
ข้าวตัวเก่าแหละยังอยู่
ยังบ่เบิด
โดย
อ๋อ ยังหลายบ่
ยังน้อยเดียว ยังวันละโขดหนึ่ง
น่ะน่ะน่ะ
อย่าดื้อ
น่ะ
นั่งลงไว้ บ่นั่ง นั่งลง
เอาลง อืม บัดมาได้มาที่ตั้งที่หนึ่งจักถ้วยมาเขา
มื้อละถ้วยหนึ่งก็กินบ่เบิด
เออ แสดงว่าบ่ได้พากันกินข้าวหลายปานใดซะ
โดย ตกเด้
ย่างไปย่างมาเขาโลดลงพุ่นนะ ย่านตกบ่ อืม
อตก
<laughs> ยังยังยังขุ่นอยู่บ่น้ำกอกเจ้านี่น้องมัด
ใช้แล้ว
ใส่แล้วบ่ โอ้เราเปิดเรื่อยเนาะ เปิดเรื่อยก็สิใส่แล้วเนาะ เพราะทางเงินผู้ช่วยก็บ่ได้มาเด้อบ่เดือน
มื้อเช้านี้เรามา
มาหยัง
เรามาเบิ่งน้องดาว
เออน้องดาวเป็นหยังอีกบัด
ว่าว่าเมื่อย
ไปเข้าห้องหมอบ่
โดย
เข้าห้องหมอมื้อนี้
ได้ยินผู้ช่วยว่าว่ามาเบิ่งแล้วเมื่อยซื่อๆบ่อยากไปโรงหมอหรือบ่
อืม อืม แล้วส่วนหลายเราอยู่เพื่อนบ่ น้องดาว
อยู่
มื้อนั้นคือบ่อยู่มื้อเข้ามามื้อนั้นก็คือบ่อยู่
กลางคืนเราอยู่
ไปเว้นบ่อยู่
กลางเว็นมื้ออยู่มื้อบ่อยู่
อืม นั่นนั่นนั่นอย่าดื้อเด้อย่าดื้อเด้ เบิดได้นมน่ะ ฮะ
ยัง ซื้อเอาไว้แต่เหิง
ชื่อว่าจักปอง
ซื้อแต่เหิงพู้น
หลายปองบ่
ห้าปองยังเหลือสองปอง
บ่ได้กินหลายปานใดบ่ช่วง
เดี๋ยวนี้แฮ่งกินหลาย
ฮะ
เดี๋ยวนี้เรากินหลาย
อืม อ้าวอ้าว อ้าวคือดื้อแท้วะ คือดื้อแท้วะ อืม ขึ้นเองได้ลงเองได้เตียงนี่เนาะ เออเก่งแล้วบัดนี้ เราบ่ได้ออกมาพี่จักเทื่อบ่พอจ้ะ
บ่ได้ออกมาเด้อ
อืม
เรายามาบ่ได้เรามา
อืม ตอนเว้นตอนนั่นนี่ก็อันคนก็ ทางเขาป่าก็มาอยู่บ่เฮือนน้องจ้อยคือว่าประตูคือบ่ได้ค่อยอัด มาก็คือบ่เห็นอัดเห็นนี่
น้องล่ามา
น้องละ
โดย
เออ คือบ่เห็นอัดประตูประต่างแท้ เจ้าของมาอยู่เฮือนมาเปิดประตูไว้คือเก่าเลยเนาะ
มันไปเหี่ยวใส่อีกหรือเปล่าคะ
เหี่ยวบ่ฮะ มันก็บ่แห้งจักเทื่อแล้วขึ้นบิดต้องเหี่ยวบ่ขึ้นไปเหี่ยวใช่ฮะ นั่น นั่น
อย่ามัน
มันจะแห้งจักเทื่อบาดนี่ เฮ้ย อืม จะว่านอนนาก็แต่มืออัน มืออ้ายเขามาพุ่นมาจักบ่
โดย
อืมนั่งลงนั่งลง นั่งลง สิไปไส ฮะ ไปไส
อย่าดื้อ
อ้าวเฮ็ดกันยังฮะ กิ่งลงพุ่นเด้อ
นิ้ว ตก
โอ้ย
มาพี่ นั่งลง นั่งลง
ใช้ประตูเลย ใช้ประตูเลย บ่จัก
นั่งลง
ไม่ย่านแมวบ่ ฮะ หรือว่าย่านแมว
ลาไก่มาก
น่ะ บืนขึ้นบืนลงอยู่ มาพี่มาให้ลุงมาไหมนะมา มาให้ลุงมา เอามา เบิ้งจะเอาเดี๋ยวเอาบ่เป็นดอก อ๋อเก่งใช่ปะ ดึงออกรถ อ่าไปบัดขึ้นไปบัด ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
กินไข่
กินไข่
โดย
เออ ยังบ่ได้ไปหาลำนาจักเทื่อบ่ขามานี่
ไปสองเถื่อ
ไปช่องเทื่อ
โดย
ไปเอาน้องไปเอาน้องนิว
ตั้งแต่พ่อเอาพู้นแหละ
เออหยุดหยุดเลย หยุด อืมอืม อืม ตับ ตับ พอพูขึ้นพูไปพู บ่มาให้ บ่ให้ เออเมื่อป้าก่อนเดี๋ยวเออเมื่อป้าก่อน เมื่อป้าก่อนเด้อ เมื่อป้าก่อน บ่บ่บ่มันสิมันสิแตกมันสิแตก
มาไปไว้
ไปนะแม่ไป อันแม่ไป อ๋อห่านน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 ่าน น่านกินข้าวลายนักได้กินข้าวลายนี่ เอ้ย
เห็นบ่
อืม เห็นบ่เตียงอย่าหักด่ะ
เอาอย่าดื้อ
อืม สิไปตากยามไดบัดนี้เสื้อผ้าหน้าแพรจะพับดิชักเต็มกะละมังนี่
มื้ออื่นพุ่นแหละ
เนื่อน พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆขอบุญขอบคุณเนาะ อ่าผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่าเข้ามาให้การสนับสนุนคลิปช่อง YouTube ของเฮาพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อเนาะพี่น้อง มาทางบ้านทางเรือนของน้องไม้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลำลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุทุกคนเนาะ